มาแล้วเสียงพวกเรามาแล้วคู่แรกของเรานะครับได้แก่สิงห์ดำพยังคอ ส่วนมุมน้ำเงินคือเจ้าฉายาไอ้เจ้าโลก
ได้ดีๆนะเจ้า ครูบาอาจารย์จะคุ้มครองเอง
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
ว่าขอเป่า ว่าจะเป่าเอาเลิกเอาชัย
โอ้เฮียเป่าไม่ได้หรอกเฮียจะฆ่ามันเหรอ
ค่าอะไรวะ ว่าแค่จะเป่ากระหม่อม
เฮียไม่มีของอะเฮียเป่าไม่ได้หรอกเป่าสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวไอ้นี่มันตายอะทำยังไงอะ
โอ้แต่อ้วอยากเป่าอะ
เฮียไม่ต้องเป่าหรอกถ้าอยากเป่าเป่าไอ้สองคนนั้นดูเอาสิ
อ้าว ทำไมพูดอย่างเงี้ย
เฮียผมว่าเฮียไปนั่งดูที่โซฟาดีกว่านะครับสบายๆนะเดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเองไปเฮีย
ไป
โอ้โหไม่ไหว มา ตั้งใจให้ดี โอมเพียงโอมเพียงเพียง ต้องอย่างนี้ นี่ไอ้สิงห์ ตั้งใจให้ดีนะสมาธิให้ดีทำอย่างที่ครูบอกแล้วเองจะชนะ
ครับครู
ไปมา นี่นี่เว้ย เอาโอ้ <laughs> มา
ทางนี้
ทางนี้ ไป
เอาล่ะครับยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับมาดูลีลากันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างทั้งสองคนเข้ามาอยู่ที่กลางเวที
เจ้ามือ เจ้า เจ้าผลักออกไป
โหรัวกันมาแล้วรัวกันมาแล้วใส่กันแล้วแม่
ผลักออกไปเจ้า เฮ้ย ไอ้เจ้าทีบออกมา
ทิ้งเชือกโดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนต่อยเข้าไปโอ้โห
ไอ้เจ้า
สิงห์ดำไม่รอช้าไล่ถลุงตามเข้าไปโอ้โหชุดนี้หนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
ผลักออกไป ไอ้เจ้าถีบออกมา ถีบออกมาก่อน
อ้าวทางตันไล่เจ้าโลกทำยังไงดีเนี่ย ทิ้งเชือกโดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนต่อยเข้าไปโอ้โห
ไอ้เจ้า
สิงห์ดำไม่รอช้าไล่ถลุงตามเข้าไปโอ้โหชุดนี้หนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
ไอ้เจ้าถีบออกมา
ใจมัน spark เพราะเธอถูกสเปค
ตัวอาจจะเล็กแต่ว่ามาฉันใหญ่
อย่างอื่นก็เละ
เฮ้ย แล้วหนักหัวใครวะ
ไม่ทำไม